สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้ก็จะชวนมาทำเมนูขนมไทยโบราณนะคะ เป็นข้าวแต๋นนั่นเองค่ะ ข้าวแต๋นหน้าตาเป็นยังไงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นข้าวเหนียวใส่งาดำแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำแตงโมค่ะ เรียกว่าข้าวแต๋นน้ำแตงโมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของข้าวแต๋นน้ำแตงโมค่ะ แยกออกเป็น2ส่วนนะคะ ก็คือส่วนของข้าวแต๋นแล้วก็ส่วนของการทอดค่ะ มาดูส่วนแรกกันก่อนค่ะ ก็จะมีข้าวเหนียวขาวนึ่งสุกแล้วนะคะ มีข้าวเหนียวดำนึ่งสุกแล้ว มีหัวกะทิ เกลือ น้ำตาลอ้อย งาขาว งาดำ แตงโม ส่วนของการทอดก็จะมีน้ำมันพืชแล้วก็ใบเตยค่ะ ส่วนผสมก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำข้าวเหนียวไปอุ่นให้ร้อนก่อน จิมใช้เป็นข้าวเหนียวที่แบบทานไม่หมดนะคะ เอามาทำเป็นข้าวแต๋น แต่ถ้าใครจะทำข้าวแต๋นสดใหม่นะคะ ก็สามารถใช้ข้าวเหนียวนึ่งหุงใหม่ๆ แล้วก็เอามาทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำแตงโมกันค่ะ ก็เตรียมเครื่องปั่นนะคะ ใส่แตงโมลงไปค่ะ ปั่นให้แตงโมละเอียดเลยนะคะ จากนั้นก็จะกรองเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะคะ เนื้อแล้วก็เมล็ดไม่ใช้นะคะ เอาน้ำใสๆอย่างเดียวเลย น้ำแตงโมที่เรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นนะคะ ตามด้วยน้ำตาลอ้อยหรือว่าน้ำตาลทรายแดงนะคะ เป็นน้ำตาลที่ใส่ในเฉาก๊วยค่ะ มันจะหอมๆหน่อย หัวกะทิค่ะ เพิ่มความหอมมัน จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนให้น้ำตาลละลายดีเลยนะคะ จากนั้นก็นำน้ำแตงโมที่เราผสมไว้ใส่ในข้าวเหนียวที่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ เหมือนการมูนข้าวเหนียวค่ะ อันนี้จิมกะใส่นะอย่างละครึ่ง แล้วก็คนค่ะ ใช้พายค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวข้าวเหนียวจะดูดน้ำเข้าไปนะคะ ทำให้มันแห้ง คนให้ข้าวเหนียวแตกเม็ดดีเลยนะ เวลาที่เราใส่พิมพ์จะได้ง่ายๆค่ะ สีขาวก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ค่อยๆบี้ ค่อยๆใส่ไปคนไปนะคะ ทีนี้ก็ปิดฝาพักไว้ประมาณ 10-20 นาทีค่ะ เพื่อให้ข้าวเหนียวดูดน้ำแตงโมเต็มที่ค่ะ ระหว่างที่เราพักข้าวเหนียวนะคะ เราก็จะมาเตรียมกระด้งสำหรับตากขนมกันค่ะ ทาน้ำมันพืชบางๆให้ทั่วเลยค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ กันข้าวเหนียวติดกระด้งค่ะ ข้าวเหนียวที่เราพักไว้นะคะ จะเห็นว่าน้ำแตงโมซึมเข้าเม็ดข้าวเหนียวดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปขึ้นรูปกันค่ะ จิมใช้เป็นพิมพ์ไข่ดาวแบบนี้นะคะ ในการขึ้นรูปขนมค่ะ หรือใครจะใช้วงเล็กวงใหญ่ก็แล้วแต่เลยนะคะ เราก็จะใช้พิมพ์จุ่มน้ำก่อนเพื่อกันข้าวเหนียวติดนะคะ ใส่ถุงมือถุงมือก็จุ่มน้ำก่อนนะคะ แล้วก็หยิบข้าวเหนียววางลงไปเลยค่ะ ทำเหมือนขนมนางเล็ดเลยนะ ประมาณนี้แล้วก็เอาขึ้นค่ะ ก็จะได้วงกลมแบบนี้นะคะ ถ้าพิมพ์ติดข้าวเหนียวเราก็เอาไปจุ่มน้ำอีกรอบนึงค่ะ คือจุ่มน้ำทุกรอบมันก็จะง่ายดีค่ะ กดแค่พอข้าวเหนียวอยู่ตัวก็พอค่ะ ไม่ต้องแน่นมาก แล้วก็ดึงขึ้น ข้าวเหนียวดำก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ข้าวแต๋นที่เราทำเป็นแผ่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปตากแดดให้แห้ง ใช้เวลาประมาณ 1-2 วัน หรือว่าดูจนกว่าจะแห้งสนิทดีค่ะ ข้าวแต๋นที่เราเอาไปตากแดดจนแห้งสนิทแล้วนะคะ ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้เลย ตากจนแห้งดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันให้เยอะเลย จากนั้นเราจะเอาใบเตยลงไปทอดค่ะ การที่เราทอดใบเตยก่อนนะคะ จะทำให้น้ำมันมีความหอม แล้วก็ช่วยชะลอการเหม็นหืนของขนมด้วยค่ะ ทอดจนน้ำมันหอมดีนะคะ แล้วก็ใบเตยแห้งดีค่อยตักขึ้นค่ะ นี่ก็ตักใบเตยออกเลย แล้วก็ขนมลงไปทอดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไป พอขนมสุกก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆกลับด้านค่ะ แล้วก็ทอดจนขนมสุกกรอบดีเลยค่ะ คือถ้าขนมกรอบดีเม็ดจะพองขึ้นมาเต็มที่นะคะ แล้วก็ตักขึ้นเลย ข้าวแต๋นที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ กลิ่นมันจะหอมๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวนะ ร้อน ร้อนที่ไม่ร้อนแล้วกันนะคะ นี่ความกรอบ กรอบมาก รสชาติจะหวานอ่อนๆนะคะ คือมันไม่ได้แบบหวานแบบหวานมากเนี่ยค่ะ มันจะหวานแบบนิดเดียวค่ะ ได้กลิ่นของตัวน้ำตาลที่เราใส่ลงไปแล้วก็กะทินิดหน่อยนะคะ มีความหวาน มีความหอม แล้วก็กรอบอร่อยดีค่ะ ส่วนงาดำที่เราใส่นะคะ รสชาติก็จะมันๆ แล้วก็หอมๆดีค่ะ ถ้าใครชอบกินหวานนะคะ สามารถทำน้ำราดแบบราดคาราเมลที่ราดในนางเล็ดนะคะ สามารถเอามาราดได้นะคะ แต่ถ้าใครแบบไม่ชอบกินน้ำราดก็กินแบบนี้ได้เลยค่ะ ทอดใหม่ๆแล้วกินเลยนะคะ จะหอมแล้วก็อร่อยดีค่ะ ใครที่ชอบเมนูข้าวแต๋นน้ำแตงโมก็ลองทำดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ